เปิดเพลงก่อนดีกว่า
ระบบโลก
เสียงเพลงแบบเสียงเพลงดังด้วย จังหวะนี้ คือคือนาคอสก็ไม่กลัวนะฮะแต่กลัวไอ้เงาคงข้างล่างนี่แหละ เหมือนมันจะเล่นเก่งนะฮะดูแล้วนะ
กบ
ได้ยินเสียงเสียงพี่นะฮะ
มีลิง
หลอยทันเว้ยหลอยทันได้อยู่ได้อยู่ครับจังหวะนี้ แต่จะโดนมันหลอยแทน โอ้ย อย่างน้อยก็โดวันนี้มาได้
หลบไปได้ไอ้ยักษ์ โอมาก
ข้างล่าง โอ้ข้างล่างข้างล่างไม่ไหวต้องไปช่วยข้างล่างก่อนดีกว่า
หลบไปได้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อ่าอ่าอ่า หงอคงต้องมาท้าหงอคงครับไม่ได้เลยจังหวะนี้ มังอาจมารอบเลียนแบบตัวเรา อีกงานจริงๆก็โผล่มาเด้ หนีทำไมล่ะ
ตีป้อมครับตีป้อม เน้นป้อมเน้นป้อม
เดี๋ยว
เน้นป้อมครับ
ครับ
เอา สวัสดีครับสวัสดีฮะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้นะจ๊ะ กดไลค์ด่วน
ของผมนี่ศูนย์คนแรก เน็ตไม่น่าจะช้าได้เนี่ย
ๆป้อมกลางเราแตกแล้วเหรอ
แตกไปแล้วเลยฮะ เมื่อกี้ไอ้ไอ้ตัวธนูมันมาเล่นซะ ยอด นี่แป๊บ เอาละป้อมล่างก็โดนเหมือนกันครับ
หกหนึ่งฮะ
เฮ้ยนาคอสไม่เห็นว่ะ เออนาคอสไม่เห็น แต่ว่าง่างอยู่ในระดับหนึ่ง เอาป้อมกลางให้แตกเลยฮะ
เรียบร้อยป้อมแตกไปไทย เอ้าผมเลือดน้อยทำไมไม่เอาผมอ่ะ งง งงเหมือนกันนะ
รอไว้ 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 มันไม่น่าจะง่างมานะ
เอาเรียบร้อยครับ ไอ อาย อ้าวโดนแล้ว เดินไปเดินมา มังกี้มา
เหมือนมังกี้ฝ่ายฝ่าย
เออมันกล้าก็โดนครับโดนเล่นนะ
มังกี้ฝ่ายเขานี่เล่นเป็นนะ ดูแล้วนะ
หาแรงเหรอ ได้เดี๋ยวเชิญได้ครับมันเชิญด้วยกันได้ปะล่ะ ถ้าเชิญได้ผมจะเชิญนะ